ครับนี่ก็เป็นโรคใบจุดในถั่วนะครับ ก็จะเริ่มส่วนใหญ่จะเริ่มแต่ใบล่างๆครับ เนี่ยครับมันจะเป็นจุดสีน้ำตาลและจะเพิ่มเป็นวงขึ้นมาเรื่อยๆทางตรงกลางจะเป็นจุดสีดำครับตอนนี้ที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยคือว่าเป็นช่วงแรกๆของมันที่เป็นครับ แต่ถ้าเป็นเยอะแล้วเนี่ย อาการการดูแลและรักษายากมากครับเราต้องคอยสังเกตดีๆเลยครับมันเริ่มเป็นเนี่ยเราต้องรีบกำจัดก่อน ผมจะใช้แบบชีวภาพนะครับผมจะใช้แค่ไตรโคเดอร์ม่าครับ เนี่ยครับมันเป็นเริ่มเป็น สองสาม ใบแล้วครับ ก็ต้องเด็ดออกเลยครับไม่ต้องไปเสียดายครับ แล้วก็ฉีดพ่นด้วยไตรโคเดอร์ม่าเลยครับ ฉีดพ่นทุกๆสามวันแค่เพราะระยะเนี้ยมันเป็นระยะฟักตัวของเชื้อราครับ มันเป็นไปได้หมดครับทั้งหน้าฝนหน้าร้อนหน้า หนาวมากมีน้ำค้างมากเป็นได้ทุกหน้าครับ ครับนี่ก็เอามาให้ดูนะครับนี่ก็เป็นเชื้อราสนิมครับเกิดจากเชื้อรายูโรไมเซตลักษณะใบก็เป็นสนิมเลยครับเป็นสีสนิมเป็นออกน้ำตาลน้ำตาลครับ น้ำตาลแดง ถามว่าถั่วจะยังได้กินอยู่ไหมมันก็ยังออกดอกออกฝักเรื่อยๆครับแต่จะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ครับ ก็ฝักก็จะมีไม่ไม่ค่อยกลมไม่ค่อยใหญ่ แต่ก็พอได้เก็บได้ครับ กับวิธีป้องกันโรคราสนิมเนี่ยก็อาจจะใช้กำมะถันผงครับ สามสิบถึงสี่สิบ กรัมต่อน้ำยี่สิบลิตรครับใช้ในการฉีดพ่น เจ็ดถึงสิบ วัน แต่ถ้าเรารอให้มันเป็นเยอะแล้วเนี่ย วิธีป้องกันรักษาเนี่ยจะยากมากครับเพราะยิ่งเรารักษาไปมันก็จะยิ่งแดงขึ้นเรื่อยๆเพราะมันไม่ทันครับ หรือจะใช้เป็นไตรโคเดอร์ม่าด้วยครับไตรโคเดอร์ม่าผสมด้วยมันก็จะยังคงอยู่สภาพอีกสักพักหนึ่งพอได้เก็บกินไปเรื่อยๆครับ แต่มันก็จะยังไม่ตายเลยแต่ว่ารับรองได้ครับอายุการเก็บเกี่ยวนี่จะสั้นลงอย่างแน่นอนครับ โรคพวกนี้ก็ป้องกันได้ครับด้วยไตรโคเดอร์ม่าครับใช้ในการป้องกันฉีดพ่นเรื่อยๆครับหรือตอนเราเริ่มปลูกเพาะลงเมล็ดเนี่ยการเตรียมดินเนี่ยใช้ไตรโคเดอร์ม่าเลยครับ แล้วก็พอออกมาเนี่ยก็จะใช้ สามถึงเจ็ด วันพ่นทีนึง ถ้ามีเวลาก็พ่นบ่อยๆหน่อยก็ได้ครับเพราะมันไม่ได้เป็นอันตรายต่อถั่วเลยครับ ก็จะเป็นการป้องกันที่ดีที่สุดครับ ในระยะที่ระบาดแล้วเนี่ยเราควรจะเปลี่ยนไปปลูกพืชอื่นครับถ้าเราเก็บชุดนี้เสร็จแล้วเราก็เก็บพวกเศษถั่วเศษต้นเนี่ยถอนรากถอนโคนเผาทิ้งที่อื่นเลยครับแล้วก็ปลูกอย่างอื่นแทนไม่ควรเอาถั่วมาปลูกซ้ำอีกเพราะเชื้อราเนี่ยมันอาจจะยังตายไม่หมดและยังหลงเหลืออยู่ครับ นี่ก็เป็นโรคหยิกในใบถั่วนะครับก็ ดูแลก็เกิดจากแมลงปากดูดต่างๆนะครับที่มาดูดน้ำเลี้ยงทำให้เชื้อแบคทีเรียเนี่ยเข้าไปใน ใบถั่วทำให้ถั่วเป็นโรคใบหยิกได้ครับก็ดูแลด้วย บิวเรียบวกเมทาไลเซียมครับ แล้วก็ป้องกันกำจัดแมลงด้วยชีวภาพครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมขอบคุณครับ